สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เสาเฉลียงยักษ์นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะเป็น Amazing Thailand นะคะ สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ นี่ธรรมชาตินะคะ อุทยานผาแต้ม สวยสุด ๆ เลยค่ะ โอ้อันนี้ก็ทางขึ้นไปได้นะ อันนี้เขามีที่ขึ้นนะนี่ โอ้ ตรงนี้เธอขึ้นมา นี่ทางขึ้น มาสัมผัส นี่นะคะ ว้าว นี่นะคะทุกคน สวยมากเลย นี่ สวยมาก ๆ เลยค่ะ นะคะโอ้โหโชคดีจังเลย ว้าว ธรรมชาติจัดสรร Amazing Thailand จริง ๆ นะคะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะที่ลานหินแตก